เอ้ย เฮ็ดหยังนั่น
อยากไปอันนี้นะ
สบายดี สบายดี สวัสดีเด้อป้าลุง
สบายดี
FC ทุกๆ ท่าน
ไป โตก็อยากขี่แต่รถเนาะ อีหล่าอยากขี่รถบ่ลูกบ่
ยิ้มเออยิ้มเปื่อยอยู่นะ วาสนา เฮามีรถเฮาแล้ว ขี่รถเฮาไปลูก
ไปขี่รถนำแม่ไป ไปขี่รถนำแม่ไป ไปขี่รถนำแม่ไป
ปิ๊ก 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 บุญบุญ
จักหน่อยหลุดแล้วนี่ จักหน่อยหลุดแล้วนี่ จักโตสิเอาแบบใดเฮ้ย เอาแบบใดลูก เอาแบบใด เอาแบบใด เอาแบบใด
โอ้ แอร์เย็นเนาะ เดี๋ยวเนาะ ค่ะ ไปล้างเนาะ โอ้ ส่องหานั่นส่องหานี่ วาสนา
เฮ้ย มา บ่ บ่
ไปเด้อ ไปเด้อ ไปเด้อ
ไปเด้อ ไปนำแม่นะ โอ้โห
น่ะ เอ้ย พาเฮ็ดหยัง เอ้ย พา
ยังไงไหม ไปหาไอ้พาไป หาไอ้พาไป ไป ไป นี่จับไปแน่นขนาด ไป หาไอ้พาไป
ดีใจเพิ่นสิได้ไป อย่าจับลูก อย่าจับนั่นนะ ทุจ้าก่อน ทุจ้าก่อน ทุจ้าก่อนเร็ว
ทุจ้าลูก ทุจ้า
ไปเด้อเด้ ไปนาพ่อก็พาไปเด้
เจ้าสิไปไสอีก
เออ อยู่เฮือนลูกหล่ะ อยู่เฮือน อยู่เฮือน ย่านฝนตกนี่ อุ้ย ฝนตกไฟดับได้นี่ อยู่เฮือนฝนตก เอ๊ะ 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 เพิ่น
เอ๊ะ เอ๊ะ ไปลูกไป
วาสนา วาสนา วาสนาเอ้ย วาสนา วาสนาจะจืน
ไปนำแม่ไปลูกไป ไป ไป
ฮ้องเอ้ยพามาเอาไป อย่าไป ฮ้องเอ้ยพาไป
เอ้ยพาเอ้ย แล้วล่ะบ่
ไป
ไป ไป ไป ไป
ไป ไป ไป พามาไหม บ่ไปก็อย่าลูก บ่ไปก็อย่า น่ะ รถเฮาก็มีแหละ รถเฮาก็มีแล้ว เอ้ย
ไป ไป
<laughs> บ่ได้มากับบ่มา
ไป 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 บึ้นเข้าไป
อู้ ดี มันบึ้นเฮาเด้ มันบึ้นเฮาน่ะ บึ้นเฮาก็
นี่แหละ
บึ้นบึ้น นี่ บึ้นบึ้นเฮานี่ แน่น แน่น บึ้นบึ้นนะลูก บึ้นบึ้น
<laughs>
โอ้ยเนาะ เหือแฮงขนาด รถใหม่ ยังคอยถาม
แม่ มาแล้ว
คอยถามพ่ออยู่ ตมพ่อจังได๋ รถพ่อเฮากะคาเจ้ามื้อ
ไป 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 ลงมา
ไป ไป ฮ้อน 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 มาแดง เอารถใหม่ไปลองไปรับอ้ายทิดเบิ่งเด้อ เดี๋ยวเพิ่นสิน้อยใจค่ะ มาป้าบ่ให้ขี่เด้อ
นั่นบ่รถป้าจ่อยนะ งามดีเนาะ
เอาไปรับอ้ายเด้อ บ่แลงเด้อจ้ะ เอารถใหม่ไปรับอ้ายทิดเด้อจ้ะ
มาฮอดกะท่วงใช่ ป้า นั่นบ่รถป้าจ่อยนะ งามดีเนาะ งามเนาะ
พ่อเพิ่นมาหามื้อเช้านี่พี่น้องเนาะ เพิ่นซื้ออันกุ้งมาให้ลูกชายเพิ่นโลนึงกับโดนัทบ่ ใส่ตู้เย็นให้น้องแล้วบ่ เออ ปื้นบ่ลูกบ่ ใส่ ว่ากระเป๋าแม่จ่อยคือไปถิ่มมันพุ้นบาดนี่ อะ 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 ยัง เบิ่ง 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 แม่จ่อยคือเห็นอาทองมาลงคลิปนี่ กันโฆษณาให้อาทอง อย่าไปนะลูก อย่าไปเลย เอามาพี้ เอามาพี้ กระเป๋าแม่จ่อยนะ วาสนา วาสนาเอ้ย ไปไสลูก เข้าห้องบ่นะ อยากเข้าห้องบ่นะ อีหล่าอยากเข้าห้องบ่ มาพี้ มาพี้ มาเด้อ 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 มาทำไม ไปไสน่ะ มาเด้อ อีแม่ลาวไปหาเห็ดได้ล่ะเอ้ยนะ ลาวเห็นเห็ดบดเห็ดขาวออกในเฮือนแล้วนะ ลาวเลย
1,000 บาท เงินไอ้กี่ เงินไอ้ที่
ลาวเห็นเห็ดออกข้างเถียงลาวค่ะ ลาวแกงกิน ลาวเลยปวดไปเลย หน่อไม้ก็ช่องสิออกชอบ เพราะว่าน้ำเพิ่นหญ้าอังนะ
มึงก็จับตัวมันถืกแล้วเนาะ ว่าเนาะ มึงก็
มานอนบ่ลูกบ่ นอนบ่
ก็ตื่น
หืม
ก็ตื่น
โอ้ย ฮ้อนอยู่นานำบ่าวโจมาเย็นจ้วยจ้วย ໃສລູກ ໃສ.
ຊັກກ່ອນໄດ້ ນີ້ ນີ້ຂອງໂຕເຮົ
າ. ຫັນໜ້າມາພີ້ ຫັນໜ້າມາພີ້ ຊ່ຳຢາກໄດ້ນະ ຫັນໜ້າມາພີ້ກ່ອນ. ພີ້ມາເອົາ ພີ້ເອົານຳແມ່ຈ່ອຍພີ້ມາໄວ້ ມານຳແມ່ພີ້ມາ. ນີ້ລູກນີ້ມີ ເຊີນກ່ອນ. ຊິເຂົ້າຫ້ອງບໍ? ບໍ່ເຂົ້າແລ້ວຫ້ອງ ບໍ່ໄດ້ຮ້ອນປານໃດກະຊິເຂົ້າຫ້ອງ ບໍ່ໄຫວແລ້ວເຮີ້ຍ. ໂອ້ ຂຶງໃຊ່ແມ່ຈ່ອຍບໍ?
ໂຊກ້າມໃຫຍ່ບໍ? ເຫັນວ່າມີກ້າມໃຫຍ່ກະ.
ເອີ ຂຶງໃຊ່ແມ່ຈ່ອຍບໍນະ? ໂພດວ່າດອກອັນນີ້ ຢ້ານໄດ້ກັນ. ວາສະໜາ ວາສະໜາ.
ໄປໃສ ໄປໃສນະ?
ເບິດບໍ່ແມ່ເພິ່ນ? ບໍ່ເບິດ. ວາສະໜາ ວາສະໜາ. ຝົນຕົກໃໝ່ຊິຄືອັນເຄືອມັນອ່ອນໆເນາະ ປົ່ງແຮະ.
ປົ່ງຫັກເດິກໄດ້ ຂີ້ດິນແຂງ.
ດິນຍັງແຂງ ນ້ຳອັ່ງເຕັມເວີຢູ່ໄດ໋ນາເຮົານະ. ຈັກວ່າມີໝາກຫອຍຢູ່ບໍ່ຈັກ ບໍ່ໄດ້ລົງໄປເກັບມຶງ.
ບໍ່ມີແລ້ວ ຄົ້ນຫາຈົນອັນນັ້ນ
ຫຼັບເລີຍຕິ.
ໂອ້ ໂລ 20,000 ເນາະ ໂລ 20,000 ແລ້ວວະ ໂລ 20,000 ກີບແລ້ວ.
ຈ້າ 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 ຈ້າ.
ໂອ້ຍ ຊິມັດໃຫ້ມັນຄືບໍ່ລົງ.
ຈ້າ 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 ຈ້າ. ໜັງກະຕິວຊະກໍແມ່ຈ່ອຍເກັບຢູ່ມື້ກີ້.
ເດ້ ເຮົາເກັບມາ.
ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ ໄປຊິອົມເກີບ ເກີບໂຕຢຽບຂີ້ດິນແລ້ວ.
ແນວງົວເດ້ທີ່ວ່າ.
ໂຕຢຽບຂີ້ດິນນີ້ຍັງຊິເອົາມາອົມຢູ່. ນີ້ເອົາໂຕນີ້ ເອົາໂຕນີ້ອົມນີ້ ເອົາໂຕນີ້ລູກ ແມ່ຈ່ອຍອັນນັ້ນເລີຍ.
ຕົວຫຍຸ້ງ.
ຈະບໍ່ມັດແບບພຶ້ງ ພຶ້ງ ພຶ້ງຕິ. ເຂົາເຈົ້າມາຂາຍກໍງາມໆເດ້. ເພິ່ນເຫັນເຂົາເຈົ້າເອົາມາຂາຍໃຫ້ຍ່ານະ. ເຮັດອັນບົດເຮັດຂາວໄດ້.
ທາງຕະຫຼາດນີ້ຊິຫຼາຍເນາະ.
ແຕ່ວ່າກັນໝົກບໍ່ຢາກກິນໄດ້ ຜິດກະເພາະ.
ຮະ ງາມແລ້ວບັດນີ້. ຮ້ອນແລ້ວອະ ແລ້ວນອນເຫື່ອແຕກເຫື່ອແຕນ.
ຮ້ອນເລີຍ.
ເປີດອີກແລ້ວບໍ່ໂຄມນີ້ນະ.
ຂ້າງມັນໄດ ມັນບໍ່ມີສາຍນ້ອຍສຽບ. ເຮີ້ຍ ໃຫ້ແມ່ຕູ້ໄວ້ເດ້ສາຍໂຕນ້ອຍຮະ.
ເອີ ນີ້ ວະ
ມັນເບິດເລີຍ ມັນເລີຍບໍ່ເຍິງໃຊ່ເນາະ ເຫຼື້ອມຕາເລີຍ.
ນີ້ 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 ຍັງນີ້
ມັນບໍ່ມີອັນສາຍນ້ອຍສຽບ.
ເຮົາກໍຫາຢູ່ ບ່ອນໃດວະ ບ່ອນນັ້ນ.
ສາທິດວ່າຊິເອົາໄປເຍີງແລ້ວ ຢ້ານວ່າແມັດເບິດວ່າ ມາສາກແຕ່ເຫິງລະ. ກ້ານແມງຈີນາຍຢູ່ວ່າອອກຍັງເນາະ ຝົນຕົກໃໝ່ຊິເນາະ.
ຕົກມັນມີແລ້ວກັນຝົນຕົກ. ອ້າວ ມັນບໍ່ຢາກມີປານໃດທາງ ຄັນທາງໜ້າເຮົານະຫຼາຍເດ້ ແມງຈີນາ.
ເຮີ້ຍ ໂດນັດ ເອົາໂດນັດນີ້ ໂດນັດອ້າຍທິດບໍ່ນີ້? ໂດນັດອ້າຍທິດບໍ່ນີ້? ໂດນັດພໍ່ອ້າຍທິດເອົາມາໃຫ້ບໍ່ນີ້? ຮະ? ເອີ ກິນເປັດບໍ່ນີ້? ກິນເປັດບໍ່ຕົ້ມບໍ່? ເອີ ກິນເປັດບໍ່ຕົ້ມບໍ່? ບໍ່ ນ້າສາວເຮົາເລີກງານແລ້ວບໍ່? ສາວຄຸມນີ້ ກຳລັງເຂົ້າບໍ່ລະ?
ໃກ້ ຕອນນີ້ຈັກໂມງແລ້ວ?
11 ໂມງແລ້ວ.
ບ່າຍໂມງ 1 ເລີກງານ. ຄືວ່າອອກແລ້ວ ຄືງາມເດ້.
ໄປສະຫຼາຢາກອົມ ດຽວຊິເອົາເຂົ້າໃໝ່. ເຮີ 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 ເຮີຍ
ມາ.
ໃຜຊິອົມວະ? ຍິ້ມແດ່ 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 ຍິ້ມໃຫ້ເບິ່ງແດ່ ຍິ້ມໃຫ້ປ້າລຸງເບິ່ງແດ່.
ອຸ້ຍ ໃສ່ຕາງາມແທ້ອັນນີ້ ສ່ຽວໂຕລະແທງຕ່າງໄດ້ແລ້ວວ່າເດ້.
ສ່ຽວໂຕແທງຕ່າງກໍຕັດຫົວໂລ້ນ ສ່ຽວໂຕ ຫົວໂລ້ນໃຫຍ່ໄວ
ເລີຍນະ. ຢ່າ
ບໍ່ໄດ້ພໍ້ຊ້ຳມື້ນີ້ ສ່ຽວເທີ ປູກມັນແລ້ວ ຝົນຕົກຊິຍັງປູກແລ້ວ.
ມື້ເພິ່ນປູກແລ້ວຫຼືບໍ່? ບໍ່ ບາງຄົນກໍປູກແລ້ວແລ້ວ ບາງຄົນກໍທັນໄດ້ປູກ.
ພໍໂຕປູກອະຄັກຊ້ຳ ເບິ່ງເນາະ ຄະນາກັນນະ ງົວເຕະຂອບໝົດແຫຼະ.
ຜີບ້າວະ
ງົວເຕະກົ້ນໝົດແຫຼະ.
ເຮົາບອກໃຫ້ປູກ
ກູມັນງ່າງຢູ່.
ເຮົາບອກໃຫ້ປູກໃນຖົ່ວດິນໃສ່ ໄປປູກມັນໃສ່
ເນາະ ນະວະ
ເບິ່ງພະ
ນ້ຳຖ້ວມກໍຕາຍແຫຼະນະວະ ມັນປະຕູໂຕ.
ວ້າວ ບໍ່ລັກແຂນວະ ເບິ່ງຢ່າອອກເດີ.
ທອງຄຳບໍ່ເອີຍນະ?
ທອງຄຳບໍ່?
ໂຕ ງາມແທ້ນີ້ ໃຫ້ແມ່ຈ້ອຍດີກວ່າ ໃຫ້ແມ່ຈ້ອຍດີກວ່າ.
ເອົາໃສ່ໃໝ່ ເອົາຕົວນີ້ໃສ່ ແລ້ວກໍເອົາຕົວນີ້ໃສ່ ເອົາໃສ່ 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 ເອົາໃສ່ວະ.
ໃສ່ເລັກກິ້ງ ເພື່ອຄານຂາບໍ່ດຳ ເດັກຂີ້ດື້.
ຕຶງ ຕຶງ ຕຶງ.
ສຽບແບັດມັນກ່ອນ ຢ້ານໄຟຟ້າດັບແລງ.
ດັບແທ້ເດ້.
ມືດຟ້າມືດຝົນແລ້ວແມ່ນດັບໄດ້ດຽວນີ້ນະ. ວາສະໜາ ຫາຫຍັງກະລຸກກະບັບຢູ່ແທ້ລູກນະ. ໃຊ້ໝາກກະທຸນນະ ອ້າຍທິດມັດໃຫ້ນະ. ປ້າໂຕ ຄ້ອງໃສ່ແຂນແມ່ນບໍ່? ອໍ ຄືກ້າມຊິເອື້ອຍພາອີກອັນນີ້.
ໃສ່ເບິ່ງ ໂອ້ ຄືມັດ
ມັດແມ່ນໄລ່ງົວເດີ້ ແມ່ນໄລ່ງົວເດີ້ລູກເດີ້. ງົວເຂົ້າເຮືອນເຮົາເດີ້ ງົວເຂົ້າສວນເຮົາເດີ້. ມະເຂືອເຮົາກຳລັງປົ່ງຂຽວຊ້ຳ.
ຢ່າງນີ້ຕິເອົາເສັ້ນໃຫຍ່ໆນັ້ນມາໄວ້.
ອັນນີ້ກໍໄດ້ຢູ່
ມັນນານແລ້ວ.
ນີ້ກໍໄດ້ຢູ່ນະວະ. ນັ່ງຢູ່ຊື່ກູດູໄອ້ໝຸ່ນເຂົ້າໄປຍັງໄດ້ບ່ອນຫົກນະ. ບໍ່ ວາສະໜາ ຂີ່ບໍ່ລົດເຈົ້ານະ ຂີ່ບໍ່ລົດເຈົ້ານະ. ໃຊ່ລົດອັນນັ້ນເຈົ້ານະ. ນ້ອງກິນເຂົ້າເບິດບໍ່ມື້ເຊົ້າ?
ເບິດ.
ກິນອີກບໍ່ລູກເຂົ້ານະວະ? ມາເດີ້ ວາສະໜາ. ໂອ້ຍ ແມ່ຮ້ອງກໍບໍ່ໄດ້ຍິນເນາະ. ບາດບໍ່ໄດ້ຍິນ ບາດແມ່ລຸກຄ່ອຍໆກໍໄດ້ຍິນ. ເອີຍ ບຶນບຶນ ບຶນບຶນ. ບ່ອງແໜງຂີ້ດື້ ບ່ອງແໜງ. ໃສ່ ອຶບ ຢ່າອົມເດີ້ ຢ່າອົມເດີ້. ງາມບໍ່ ງາມບໍ່ ງາມບໍ່ໝາກຕຸ້ມ? ໜ້ອຍ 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 ໜ້ອຍ. ນີ້ ຊິກັດມືໜ້ອຍແຫຼະ. ອົມຫຍັງ ອົມຫຍັງເດ ອົມອີສັງເດ ຄົນນ້ອຍໆນີ້ນາ ອົມອີສັງເດ ຄົນນ້ອຍໆນີ້ນາ. ບຶນບຶນ ມຶງແນ່ ໝວກເຈົ້າມາກອງຢູ່ນີ້ເບິດນະ ໝວກເຈົ້າ. ເຮັດຫຍັງນະ ເຮັດຫຍັງນະ?
ກິນບໍ່ລູກ ກິນບໍ່ ກິນບໍ່? ມາແມ່ໃຫ້ກິນມາ. ກິນນັ້ນນ່ະ. ເອົາແມ່ໃຫ້. ເອົາ. ບໍ່ຢາກບໍ? ໄດ້ສວນຜ້າເລີຍ. ຢູ່ຄິງໆແລ້ວບັດນີ້. ກິນນ້ຳບໍ່ ກິນນ້ຳບໍ່? ກິນບໍ່ນ້ຳ? ເອົາລູກ ນ້ຳນະ. ຢ່າກິນອັນນັ້ນນ່ະ. ມັນບໍ່ແມ່ນແນວກິນອັນນັ້ນນ່ະ. ນີ້ ຈັບເອົາ. ຈັບເອົາເດີ້. ເອີ້ຍ.
ກິນເປື່ອຍໆຢູ່.
ກິນດີໆລູກ ກິນດີໆ.
ເຈົ້າງາມມາກິນດີເດີ້.
ໃຈເດ້. ວ່າໄປໃສ? ທີ່ນອນວາສະໜາເຕັງຍະ.
ເພິ່ນນັ່ງແລ້ວວະ.
ມັນເຫ່ຍແລ້ວລູກ ນອນກິນມັນເຫ່ຍນ້ຳນະ. ມຶງແນ່ນະ ມັນຢາດປັບໆອອກນະ.
ເຊົ້ານີ້ກໍນ້ຳອັ່ງບໍ່ເດີຢູ່.
ມັນເຫ່ຍ ກໍນັ່ງກິນດີໆ. ໂອ້ຍ ນີ້ນະ ຜ້າປຽກນະຫັ້ນນະ. ຫັ້ນນະ ແມ່ເວົ້າແລ້ວ. ເບິ່ງແມ່ເຕີມໃຫ້ອີກມາ ມັນເຕັມ. ແມ່ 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 ບາດນີ້ແມ່ເຕີມນ້ຳໃຫ້ໄດ້. ມາ ມາ ມາ. ຫິວນ້ຳແຮງອີ່ຫຼີນີ້. ຍໍໄຫວບໍ່ ຍໍໄຫວບໍ່? ເອົາ ແມ່ຊິຈັບໃຫ້ນີ້ ເອົ
າ. ຕັ້ມ ງົວໄດ້ບາດບາດນີ້.
ງົວໝຸນຊວນເຮົາ. ຈັກໜ່ອຍເຂົາເຈົ້າກໍຜູກແລ້ວ ມັນກ້າບັນໂມງ. ຜູກກໍຄືວ່າໃນເຮືອນເຮົາເຂົາປ່ອຍຕະຫຼອດເນາະ. ຈັກຍາມຝົນ ຈັກຍາມນາ. ຍາມນັ້ນກໍລັກກິນໝໍ້ໜໍ່ໄມ້ຕະພຶກຕະພຶກ. ເຮັດຫຍັງ ເຮັດຫຍັງນະ ຍໍຊິຫຍັງນະ ຊິຢືນບໍ່ນະ? ຂັບລົດບໍ່ເຮີຍນະ? ແມ່ນ. ລາວວ່າຊິໄປບໍ່ເຫິງກໍມາແລ້ວ ລາວວ່າໄປຫາເບິ່ງເຫັດກ່ອນລາວວ່າ. ກໍໄດ້ຊິໄປເບິ່ງລຳມັນລາວ. ນ້ຳພັດໄປບໍ່ໄດ້ຈັກລາວວ່າ ລາວສັ່ນແມ່ນຫ້ອງນີ້. ນີ້ຫັ້ນແຫຼະ ນ້ຳບັກຫຼາຍເນາະ.
ແມ່ນ ນ້ຳ
ປຶ້ມ ປຶ້ມ ມາເອື້ອຍພາເດີ້ ແມ່ຈ່ອຍໄປຫາໜໍ່ໄມ້ເດີ້. ແມ່ຈ່ອຍເຫັນນະ ແມ່ຈ່ອຍປວດຊ້ຳເດີ້.
ເພິ່ນກໍຫາຄູ່ມື້ເນາະວ່າ
ຢູ່ນຳເອື້ອຍພາເດີ້. ແມ່ຈ່ອຍໄປຫາໜໍ່ໄມ້ບໍ່ໄດ້ເນາະ ໄປກໍພາມາອີກ.
ບໍ່ມີເດ້ ເຂົາຫາຢູ່ຄູ່ມື້. ຕົ້ນໄມ້ແມ່ນ ໂຕເບິ່ງຢູ່ອັນໄກທີ່ນັ້ນຄືຢູ່ ບາດໄປເບິ່ງໃກ້ນະ ບາງກອນນະຈົນຊິພົ້ນ.
ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ມີໄຜຫາມື້ນີ້ນະ ກັນຊ່ອງເບິ່ງແລນ້ຳຫ້ວຍຫາ ກັນລົງໄປເລາະເບິ່ງນາຫາ.
หันหน้ามา หันหน้ามา ฮะ คนนี้ยังกินฮอดเกิบ
หิวบ่วะ
ฮะ กินข้าวบ่ กินข้าวอีกบ่ แม่สิป้อน ฮะ ข้าวต้มใส่ผักแซ่บซ้ำ หอมกุ้มๆ แม่จ่อยเฮ็ดฮะ กินบ่ลูก กินบ่ โอเคจ้ะ เดี๋ยวแม่จ่อยจบคลิปก่อน กินบ่ กินบ่ ฮะ จบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ ป้าลุงเด้อเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณป้าลุงหลายๆ เด้อ ที่เข้ามารับชมเด้อ ป้าลุงเอ้ย คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อน ไปเด้อ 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 ตบยุงให้ก่อน
ตบมันที่ตีมันตื้น
ไปแล้วพี่น้องเนาะ กล่าวคำว่าสบายดี